วันนี้คือเราจะทำ
วันนี้เป็นเป็น poke bowl
อ่านคนทุกคนจะต้องมีหน้าที่นะคะ
ทำอะไร
พี่ซีแกะอันนี้ให้มันเป็นเม็ดเม็ด
ทั้งหมดเลยเหรอ
ไม่รู้อ่ะก็แกะเฉยๆส่วนใครอยากทำอะไรบ้าง
มันจบแล้วเหรอ
ไม่ถ้าแกะอย่างนี้ได้ใช่ไหม
ได้แล้วก็ถูก
อืมอ่ะ
อ่ะอย่างเช่นวันหยุดอยากจะไปทำอะไรบ้างที่มัน active มันก็มีหลากหลาย อย่างเช่นไปปีนเขาไปปั่นจักรยานไปเดินป่า
เชี่ย
หรือไปเล่นเกมไอเกมที่เป็นแบบ
อ๋อตอนแรกอ่ะกูอ่ะจะสั่งมาที่บ้านด้วย
ขยับเยอะๆเออ รับรองผอม
แต่รู้สึกว่าแบบไอ้เหี้ยไม่มีที่เพราะว่าต้องเลือกเอาระหว่าง
หรอ
sim racing กับ
กับเมีย เลือกเอา เอมิกาเข้าครัว วันนี้นะคะเรามีผู้เชี่ยวชาญด้าน
เป็นฮิปฮอปจากประเทศ
อ่ะเดี๋ยววันนี้เราอ่ะอยากจะมาทำเราอยาก
พี่เจโยงกลางนี้
โอเค
จะมาทำเมนูที่มันแบบเกี่ยวกับสุขภาพบ้าง healthy บ้างเพราะช่วงนี้เราอ่ะดูแลตัวเองกันอยู่
อืม
ครับ
เราก็เลยเชิญคุณเจเจมาเพราะว่าเจเจเขาก็จะเป็นคนที่
คืออะไรที่แบบว่าเกี่ยวกับสุขภาพพี่เจจะดูแลหมด
เนี่ยสุขภาพ
อืม
นี่มันเหล้านี่ใช่เหล้าปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
จินจิน
วันนี้คือเราจะทำ
วันนี้เป็นเป็น poke bowl บุก bowl ของแบบอาหารญี่ปุ่นที่แบบมันจะมีแบบ
อ่ะ
ingredient ต่างๆค่อนข้าง healthy
อ๋อ
ก็เลือกผักต่างๆฮะ
ใช่
เกิดถุงอ่าก็คือเอาเอาทุกอย่างมาใส่เลือกกัน
อ๋อ เออมันก็จะมีสูตรหลายอย่างมันจะมีแบบโปรตีนที่แบบไม่ค่อยมีมันใช่ไหมแล้วมันก็จะมีผักค่อนข้างเยอะใช่
ก็คือปลาแซลมอนวันนี้ อืม
จะเป็นแซลมอนจะเป็นทูน่า
ใช่ครับ
อืม
อืม
จะทำให้สุกไม่สุกอะไรแล้วแต่แล้วก็ใส่พวกผักต่างๆแล้วแต่อยากใส่แบบไหน
ทำเลย
วันนี้ทำไมมันถึง healthy เพราะมันผักเยอะโปรตีน
ผักก็เยอะโปรตีนมันไม่ค่อยมันด้วยอย่างนี้แบบ good fat จากอะโวคาโดอย่างเงี้ย
อ่าเราก็จะมีอะโวคาโด
อ่าผักหลาก ผักหลากหลายเห็นปะ
ซึ่งผักก็คืออะไรก็ได้
อะไรก็ได้อะไรก็ได้ที่มันที่มันเข้ากันนะ
ได้เนี้ยมาทำไม
อืมเขาก็บอกอยู่ว่าใส่ผักอะไรก็ได้นี่ก็เป็นแตงกวาญี่ปุ่นเอามาทำอะไรล่ะ
ไม่ใช่ คือปกติอะแตงกวาเราจะกินแบบหั่นแล้วกินเลยก็ได้แต่วันนี้เจเจเขาจะมาทำแบบ
อ่าเป็นแบบแตงกวาแบบดอง
ดองอาเจทำเอาแตงกวาเรามาดองกันก่อน
อ่าอ่าโอเค
อ่ะ
อันนี้ก็แบบ
เธอเคยเห็นไหมที่มันแบบหั่นแบบฟิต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 แล้วเป็นยวงออกมาอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ขาดออกจากกันนี่เชฟฮิปฮอปของเราวันนี้
แบบ นี่คืออะไร อันนี้คืออะไร
นี่ไงเดี๋ยวเขาจะสอนเทคนิค
อันนี้มันการการไว้จะได้แบบไม่ฟันไม่ลงไปแบบสุด
อ๋อ
get ไหม
จู
มันก็จะแบบปึ๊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 บ
อ๋อ
ไม่ทำรายการกูเลย
แต่ไม่ได้ แต่ไม่ได้ทำนานแล้วนะเนี่ย
แต่นี่คือเราหั่นคือต้องเท่ากันไหม
ไม่ต้อง
อ๋อโอเคเพราะมึงไม่เท่ากัน
พอไหม ใช่พอไหม <laughs> เห็นปะน้ำมันจะคายออกมาเยอะ
โอเค อ่าฮะ
มันคือแตงกวามันจะมีน้ำแล้วทีนี้เราต้องทำไง
เออจริงๆมัน มันต้องไปแบบหมักเกลืออีกนิดนึง
ถ้าเราเอาเกลือไปใส่ปุ๊บมันจะทำให้น้ำของ
คายออกมา
แล้วเราต้องการให้มันแห้งๆเราไม่ต้องการน้ำมัน
ใช่มันยิ่งแห้งมันจะกรอบๆถ้าถ้าไม่แห้งก็ก็
อ่า อ่าทีนี้ดึงอันไหนดึง
ยังยังไม่เสร็จ
อ๋อ
ดึงได้ไงอ่ะไม่ใช่ไพ่บ้าปะเนี่ย
เอาไปจับจับนี่ เออช่วยช่วยกัน
เมนูนี้ต้องใช้สามคนอ่ะ
เมนูนี้คือถ้ามึงทำคนเดียวทำไม่ได้ใช่ไหม
ทำไม่ได้ทำไม่ได้
อ๋อ
เขาให้จับตะเกียบไม่ใช่ตับแตงกวา อ่ะดึงเฮ้ย
เฮ้ยเฮีย
เอ๊ะ
ประมาณนั้น
อ้าวแล้วไอ้ที่ขาดไปอ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปใส่ในถ้วยอยู่แล้ว
อ๋
ใช่
หมายถึงว่าทำเพื่อความ
เอ้ย
อ
เก๋
แก้วเมื่อกี้ที่เตรียมไว้อะ
ไม่ใช่แล้วถ้าแล้วถ้าสมมติเราไม่
ฮัลโหล ฮัลโหล
อ๋อ
เราเราไม่ได้ทำเป็นเป็นอย่างเงี้ยเราเราหั่นหั่นหั่นเป็นแว่นๆเลยได้ไหม
ได้
มันไม่เก๋
มันไม่เท่
อ๋อ
เดี๋ยวพอเราใส่ในโบว์เราก็จะแบบ
เออ
แล้วก็คือเกลือใช่ไหม
เกลือนิดหน่อยพอให้มันพอคายน้ำออกมา
นะฮะ
แค่นิดเดียวนะเดี๋ยวจะเค็มให้ให้มันโดนทุกทุกส่วนหน่อย
โอ้ย เออ
เออโอเคพอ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 เคยทำแล้วมันจะเค็มมาก
ไปเลยเพราะว่า อ๋อ
แล้วก็ต้องซีลไหมทิ้งไว้
ทิ้ง อันนี้ทิ้งไว้ ไม่เป็นไรทิ้งไว้
ใส่ตู้เย็นไหม
ฮะคือคือแค่นี้เลยไม่ต้องใส่น้ำไม่ต้องใส่อะไร
ไม่ทิ้งไว้ก่อนพอมันคายน้ำแล้วอะเดี๋ยวเอามาทำต่อ
อ่าโอเคก็คือวางไว้แล้วทีนี้เราก็มาทำอย่างอื่น
เกลือมันจะขับน้ำออกมา
อ่ามันจะดูดน้ำ
มันจะขับ
มันจะคายออกเราจะไม่ต้องการน้ำเพื่อให้แตงกวามันกรอบที่สุด
มันกรอบขึ้น
โอเค
เออแล้วก็ทิ้งไว้แป๊บนึง
อ่ะเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเรามาหั่นอ่านคนทุกคนจะต้องมีหน้าที่นะคะ
ได้
ทำอะไร
พี่ซีแกะอันนี้ให้มันเป็นเม็ดๆไม่รู้อ่ะก็แกะเฉยๆส่วนใครอยากทำ
ทั้งหมดเลยเหรอ
มันจบแล้วเหรอ
อะไรบ้าง
ไม่ถ้าแกะอย่างนี้ได้ใช่ไหม
ได้แล้วก็ทุบ
อืมอ่ะ ได้ป่ะ จริงๆแล้วเวลาเขาแกะเขาแกะยังไง
อ่ะเดี๋ยวเราทำในส่วนของปลาแล้วเจ
หรืออร่อยว่ะ มันเป็นไขมันดีด้วยนะ
ใช่
ใช้เยอะป่ะ
เยอะ
เยอะขนาดไหน
เนี่ยหมดหมดนี้
ได้ได้ได้ทำได้
แต่เราไม่เอา
แค่นี้แค่นี้แค่นี้
ทำจะหมดเลยระหว่างนั้นเพราะพี่ไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้ว
แค่นี้ ก่อนที่จะหั่นเนี่ยมันต้อง
อ๋อ
เจปกติแล้วทำกับข้าวเองป่ะ
มันต้องทำตั้งแต่แรกเหรอ
ทำ ทำบ่อยมัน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 ต้องทำตั้งแต่แรก
สวยอ่ะ
ทำครับ
อืมทำกับข้าวเองเพราะ
เพราะ healthy
มัน healthy ดีเราสามารถแบบใส่เครื่องปรุงเองคือเรารู้ว่าเราใส่อะไรไปบ้างไปกินข้างนอกบางทีเราไม่รู้ว่ามันปรุงอะไรบ้าง
ซีชอบสั่งมาไม่ไม่ชอบทำ
อืม
อ่ะเดี๋ยวฉันจะหั่นอันนี้ก็แล้วกันนะ
เมนูนี้ใครเป็นคนคิดเนี่ย ทำไมถึงถึงอยากจะทำเมนูนี้
อ๋อ ก็เป็นเมนูที่เราชอบกินกันนะ
อ้าวก็ เออไอก็ชอบกินนะ
อืม
อ่ะลองลองดูลองดู
เห็นว่าจะทำรายการพอดแคสต์กันหรอ
ไม่ใช่พอดแคสต์ทีเดียวจะเป็นไลฟ์สไตล์เราต้องการที่จะให้คนรู้ว่าการดูแลสุขภาพอ่ะมันไม่ได้จะต้องแค่แบบออกกำลังกายเข้ายิมอย่างเดียว
อ๋อเหรอ
เออคือแบบก็มันสามารถทำอะไรก็ได้ที่
อ๋อเราต้องทำอะไร
มัน active lifestyle ได้อ่ะอย่างเช่นวันหยุดอยากจะไปทำอะไรบ้างที่มัน
เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ทุกอย่าง
active มันก็มีหลากหลายอย่างเช่นไปปีนเขาไปปั่นจักรยานไปเดินป่าหรือไปเล่นเกมไอเกมที่เป็นแบบ
เชี่ย อ๋อตอนแรกอ่ะกูอ่ะจะสั่งมาที่บ้านด้วย
ขยับเยอะๆเออ รับรองผอม
แต่รู้สึกว่าแบบไอ้ไม่มีที่เพราะว่าต้องเลือกเอาระหว่าง
เหรอ
sim racing กับ
กับเมีย <laughs> เลือกเอามึงต้องเลือก
กับ
เฮ้ยแต่แต่ถ้าอัน
เอา
รู้สึกว่า
นี้มาคือจะเดินวันละเป็นหมื่นเก้าเลยนะ เออ healthy เลยนะ
เนาะ เอาได้ไหมประมาณนี้เอาอีกป่ะ
ได้ได้อยู่ครับ
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ถ้าได้บอกได้อย่างนี้คมคม
ได้ได้ได้ ได้อยู่
เอาอีกหรือไม่เอาอีก
เอาอีกเอาอีก
ไอ้สัตว์
อ่ะแล้วพี่เจต่อไปเจเอาแซลมอนไปทำ
โอเค
เทยากิ
แล้วจะทำเมื่อไหร่จะทำเมื่อไหร่
แซลมอนเหรอ
นี่ไงทำอะไร
ไม่ใช่ทำรายการสิ
เผลอๆ on อยู่แล้วตอนนี้
อ๋อ
หลายครั้งที่เวลาไปเวลาเจมันจัดอีเวนต์เลยอ่ะกูจะเป็นคนที่ได้ attention กูจะได้ air time ทุกครั้งเลย
จะแบบนั่งนะ
เพราะว่าใครไม่มองก็ไม่ได้เพราะกูหน้าซีดมาก
นั่งหน้าซิด
ไม่ใช่มันก็ไม่ต้อง
หน้าซีดมาก
ไม่ใช่เวลาเราทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่สมมติเราออกกำลังกายแบบ circuit อะไรเงี้ยที่มันเป็นการ burn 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 เงี้ยเฮ้ยคนเราไม่ต้องแบบแรงตั้งแต่แรกจนจบมึงต้องออมแรงมึงไปเรื่อยๆแต่อีพี่ซีนี่คือใส่เต็มเป็นไงมึงตายยังไม่ทันหมดคอร์สยังไม่ทันจบเลย
อ่า จริงพี่ซี่เป็นอย่างนี้ ตั้งแต่แรก มาแต่ไหนแต่ไร
ไอสัตว์แล้วกูอายคนไม่อะไรหรอก
กูก็อายเหมือนกัน
มีสิบใส่ร้อยตลอด
ฟังดีๆนะมีสิบแต่ใส่ร้อย ไอสัตว์แม่งหน้าขาวแบบหน้าขาวเลยเฮ้ย
<laughs>
แล้ว
ซีมันไปทำหน้ามาที่เกาหลีเหรอวะ
ไม่ใช่แล้วพี่ซีไปไหนวะไปเข้าห้องน้ำอ๋อไปอะไรไปทำอะไร
ไปห้องน้ำ รอให้หน้าหายซีดก่อน
ไปอ้วก
ไม่ใช่ ไปอ้วกไปอ้วก โอเคนี้เราเราจะ
ซีเกตมาก
sear ใช่ไหมแล้วก็เทยากิลงไปนะ
yeah
แต่วันนี้ทุกคนฟังให้ดีเลยนะลั่นวาจาไปเลยว่าปี
เราจะเป็นแบบเทริยากิ
สองพันยี่สิบห้า เดี๋ยวจะเริ่มออกกำลังกายแล้วจริง
เอาทำเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋ออยู่ทำ
ๆแล้วจะกลับมาแบบไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเราจะมีรายการใหม่เลยเป็นรายการพี่ซีออกกำลังกาย
รายการอีกแล้ววะ
รายการพี่
มึงให้กูออกกำลังกายแบบเงียบๆไม่ได้เหรอไอสัตว์ต้องกดดันน่ะ
<laughs>
ไม่ได้เพราะว่าถ้าเราแบบออกกำลัง
ใส่น้ำมันนี่
จริง
กาย
เราจริงจังแล้ว
มันแห้งไป
มันจะแห้งๆแบบนี้ค่ะเพราะเดี๋ยวเราจะใส่เทยากิ ใส่เลยปะ
ใส่เลยใส่เลย
ซอสนี่จะเค็มนะไม่หวานนะ มันจะมีแบบหวานอยู่
เออเอาหวานด้วยสิ
อืม อันนี้คือซอสแบบผัด
อ๋อ
มันคนละแบบกัน
เนี่ยเชฟเยอะ
เชฟเยอะ
เออเอออันนี้ดูดี
ซึ่งปลาแซลมอนนี้กินแบบว่าสุกๆดิบๆได้
ได้
ต้องเอาข้าวแบบญี่ปุ่นหรือแบบแม่นี่มันมันรบกวน
เอาใส่ จริงๆต้องเป็นข้าวญี่ปุ่น
ถ้าบางคนไม่มีอะทำไง
ก็
ข้าวสวยก็ได้ถ้าเราไม่มีข้าวญี่ปุ่นถ้าข้าวญี่ปุ่นมันก็จะได้
ใช่ใช่
feeling
เออมันจะได้อีก feel นึง
เดี๋ยวความเหนียวเหนียวความอะไรข้าวญี่ปุ่นเม็ดมันจะใหญ่
มันแบบหนึบหนึบ
หนึบหนึบหนึบ
มันจะหนึบ
เอาข้าวเหนียวมาแทน
แต่ข้าวไทยเนี่ย
อันนี้ไม่มี
ฮะ
เออแคลอรี่เท่ากันไหม
จริงๆมันเท่ากันแต่ว่ามันหนักกว่า
แต่ในแง่มุมของความอ้วน
ไม่
มันก็
ก็ทำ
พอๆกัน
พอๆกันคือข้าวขาวอ่ะมันยังไงก็อ้วนถ้าไม่อยากอ้วนก็พวกประเภท
อ่ะ
พวกแบบข้าว
ข้าวขัดสีไม่
นี่เราจะ
กล้อง
เออข้าวกล้อง
เสร็จแล้วนะทุกคน
เอ่อข้าวกล้องข้าว
ไม่ข้าวขัดสีอ่ะ
นี่คือจะเสร็จแล้วนะทีนี้เราก็จะมาทำเป็นโบแล้วนะแล้วก็เสร็จแล้วนะ
ไอไรไรซ์เบอร์รี่
จริงปะเนี่ย
จะเสร็จแล้ว
เดี๋ยวยังยังไม่ได้หมักอันนั้นเลย
เอาก็หมักดีเสร็จแล้วเนี่ย
ใส่ซีอิ๊ว soy sauce ใช่ไหม
yes
อันนี้คือการหมักผัก
เรามี soy sauce แบบ less salt ก็คือไม่เค็มมากกับอีกอันนึง gluten free ด้วย
เอา gluten free ครับ
Oh my god why why
เพราะว่าเราแพ้
แพ้ กินกลูเตนแล้วท้องมันจะแบบอืดบาง
อืด
อืด
บางคนที่แพ้นะ
อืม
อ่ะราดไปครับ
บางคนที่แพ้กลูเตนก็จะแบบท้องอืดท้องแบบ
ใช่
อืม
ป่องๆลมตี
กลูเตนก็คือข้าวสาลี่ประมาณนี้ก่อนครับก็คือข้าวพวกข้าวสาลี่เพราะฉะนั้นพวกขนมปังพวกอะไรก็จะกินไม่ได้
เยอะกว่านี้ไหม ประมาณนี้ อ่า
ทุบทุบ
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ
ซอสหั่น
ตัว
เหี้ย
ตัวแตงกวาเนี่ยโดยเฉพาะแตงกวาญี่ปุ่นเนี่ยถ้ากินไปจริงๆเขามีความหวานในตัว
เออแค่นั้นแหละ
แค่เนี้ย
อยู่แล้วนะ เออ
ไม่ใช่ทุบแบบนั้นเอามาอีก
ทุบหัว
ทุบกระเทียม อีกสักสองสักสองกี่
อืม
thank you อันนี้น้ำมันงา
อืม
มันจะแบบหอมนิดนึง ใส่ไม่ต้องเยอะมาก
อืมแล้วไงต่อ
แล้วก็ งา
อืมฮึ
แล้วก็พริกแห้งนิดนึง ไม่ต้องละเอียดเก่งมาก
แล้วก็พริกแห้งทุบไหม
ไม่ไม่ทุบแต่หั่น
อืมหอมขึ้นมาเลยอ่ะ
เนาะ
อืมหอมน้ำมันงานี่แหละ
ใส่เข้าไป
นี่นะคะ
เออ
แวบ
โอเค แล้วก็ขอซีอิ๊วอีกนิดนึงครับพี่ซี
Yes
โรย on top everything
do it
แค่นี้เสร็จเรียบร้อย
ซึ่งไม่ต้องคลุกไม่ต้องอะไรเลยเหรอ
ก็แบบเนี่ยทิ้งไว้ จริง ๆ ถ้าเกิดหมักทิ้งไว้แบบสองสามวันนะ
อ๋อ หนึ่ง
พวกเนี้ยมันจะแบบเข้าไปในเนื้อมันอะอร่อยมาก
อืม อืม
สองสามวันได้ได้เลย
อืมเหรอ
ถ้ากินทันทีมันก็จะแค่เหมือนแบบคลุกๆอันนี้ปกติเมนูที่กินกัน
อยากขอลองดูได้ไหม
พี่แพรชอบ
อ๋อเหรอ
ใช่
กิน
แล้วพอกินกระเทียมก็จะโดนพี่แพรให้ไปนอนที่โซฟา
อืม
ได้ไหม
เค็ม
<laughs> บอกแล้วไอ้ตรงเกลือ
เอาไม่ไม่ไม่เค็มจากอันนี้
อ๋อโอเค
ซอยแต่ไม่เป็นไรเราก็แช่ไว้อย่างนี้แหละเพราะเราไม่ได้ไม่ได้หมัก
เจเลือกถ้วยนี่ poke bowl หรือว่า
อ๋อแต่จะเอา
เป็นแบบเต๋า
ต้องบอกว่า ไอ้ที่มึงหั่นอยู่เขาเรียกว่าอะไรนะ
อะโวคาโด
เอออะโวคาโด อะโวคาโดเนี่ยถือว่าเป็นไขมันดีนะทุกคนงั้นควรที่จะกินแต่ว่าข้อเสียคือแม่งแพงเน่าง่ายเพราะงั้นก็ต้องขยันหน่อย
<laughs> ถูกใช่ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันมีอะโวคาโดไทยแล้วที่แบบ ที่ราคาโอเคเลยนะ ในขณะที่อันแพงๆมันจะแบบลูกละเป็นร้อยอ่ะ
อืมแต่มันอร่อยจริงนะเพราะว่ามันจะมีรสชาติความหอมของตัวไขมันดีตัวเนี้ยของตัวอะโวคาโดมันจะมีกลิ่น
ก็อร่อย
ที่มันอร่อยอ่ะอืมมันอร่อยแต่ถ้าสมมติว่ามันไม่อร่อยคือมันจะจืดๆแข็งๆ
อ่ะนั้นเดี๋ยวเรามา
โอเค
เพิ่งตื่นจะอารมณ์ดีใช่ไหมคะ
build มาทำนี้แล้วนะ
อ่า let's go
เราจะเริ่มจากการเอาแซลมอนนะคะ
โอเค อืม
มาใส่ในนี้จัดจานแล้วเราเริ่มจัดจาน
อ๋อจำได้แล้วเคยกินแล้วนี่หว่า
ก็เคยแล้วไงแมนนี่ก็ชอบกินอันนี้อยู่
เจ๊
อันนี้คือหลายคนก็จะกินแบบแซลมอนที่มันแบบแซลมอนดิบเลยก็ได้ หรือเป็นทูน่าก็ได้
เออ
หรือเธอจะทำซอสที่เป็นแบบพวกมายองเนสแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ยได้หมด
อ
อืม
ืม
แต่ว่ามายองเนสมันไม่ไม่ค่อย
เนาะ
healthy เท่าไหร่
ไม่ healthy เอาจริงอันเนี้ยคือมันก็มีโซเดียมนะแต่ว่าจริงๆก็กินได้แหละ
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรถั่วญี่ปุ่นเหรอ
ถั่ว
ถั่วแล้ว
เอดามะเมะ
ซึ่งนี้ก็ถือว่าเป็นโปรตีนและไขมันที่ดี
ถั่ว เอดามะเมะ อันนี้ก็โปรโปรตีนเยอะ
เออแล้วก็อันนี้ใส่ไป
อืม
สีสัน
เอ้ยดูดี เนี่ย ถ้าเกิดตามตำราพระโภชนาการเขาจะบอกให้ eat the rainbow
ก็คือกิน
Eat rainbow ป่ะ
ให้หลากหลายสี
eat the rainbow ให้หลากหลายสี
ให้ครบทุกสีในสายรุ้ง
อ่า
นี่แล้วก็จะเป็นสีส้มก็จะเป็นแครอทที่เราหั่น
แล้วมันจะได้สารอาหารที่ครบถ้วนใช่ไหม
อือฮึเอาจริงๆนะทุกคนผมว่าถ้าเกิดไม่ต้องคำนวณอะไรให้มันปวดหัวสมมติว่าในหนึ่ง bowl เนี่ยมีผักสักประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็เฉลี่ยคาร์โบไฮเดรตกับโปรตีนไปอย่างเงี้ยผมว่าอยู่แล้วนะ
ถูก
อันนี้คืออะโวคาโดนะ
แบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยอะ
ถูก
ใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ในจานเนี่ยขอให้มีผักสักหกสิบและอีก ยี่สิบ ยี่สิบเนี่ยอาจจะเป็น carb กับโปรตีนแต่โปรตีนเยอะกว่าดีกว่าโปรตีนสักสามสิบ
อืม
carb สักสิบอยู่แล้ว
แตงกวาดองอะ
อ๋อ มา
หมายถึงว่าวาง
เออเจหั่นก็ได้นะ
เฮ้ย
ตรงไหนอะหั่นแบบเป็นแบบเล็กๆไหมเป็นลูกเต๋าลูกเต๋าไหม
เออเออเออ
จะได้แบบกินง่าย
อยู่กินหรือยังอยู่ชิมหรือยัง นี่นี่ต้องกินกับพริกด้วย
มึงชิมหรือยังล่ะให้กูชิมอยู่นั่นแหละ มึงอะชิมหรือยัง
ยัง
ดีมาบ่อยๆนะ
<laughs>
ใช่มันจะไม่ได้กดดันมึงแทน
อืม
ก็บอกแล้วว่าเผ็ดอี
เปล่าเค็ม
โอเคม
อ่าแล้วสาหร่ายเนี่ย
อร่อยเฮ้ยดูดี
หาที่ดิ
เอาไว้ข้างบนเลยมันนี่นั่นแหละเออเอาไว้ข้างบนตรงกลางเอาไว้
อืม ไว้ข้างบนดิ
กลางเลยเหรอ
ตรงกลางเออ
เออ
นั่นแหละแล้วก็ไข่กุ้ง แล้วก็ปิดด้วยไข่กู
ฮะ
ไข่กุ้งโรย good you good kid you good kid แหมให้ไข่กุ้งอย่างกับร้านค้า
เจเจ
ไม่ชอบไข่กุ้ง
ชอบมึง
โอเคเสร็จแล้วนะครับ
เออปกติไม่ชอบไข่กุ้ง เฮ้ยดูดีมาก
แล้วก็ เราก็สามารถที่จะแบบว่ากินแล้วเนี่ยเราเอาน้ำซอสเนี่ยไปราดทีหลังได้
เออ
ได้
โอเคมา
อ่ะ เสร็จแล้วง่าย poke bowl อย่างวันนี้ก็เป็นแซลมอนเทริยากิ
ชื่อว่าอะไรนะ
poke bowl นี่นะ
อืม ดูดีมาก
แต่อีแตงกวาเนี้ยสามารถทำเป็นอีกอันหนึ่งได้เลยเนาะ
ใช่
แบบอีกเมนูได้เลยทำแล้วทิ้งไว้แล้วก็เก็บไว้เนาะ
อืม อืมอืมอืม
กินเล่นๆก็ได้เป็นแบบเวลาเรากินอะไรอีกอะเจเก็บกับปลาอะไรพวกอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
เครื่องเคียง
อืม
อืม
เป็นไง
เรากินแล้วมัน fresh มันพอดีเลยนะ
เนาะเออมัน fresh
เออ
อืม
fresh healthy ดิ
มันกินมันสดชื่นเพราะว่ามันได้ผักสดต่างๆแล้วมันมีความกรอบแล้วมันมีความหลากหลายของรสชาติทั้งความเค็มทั้งความแบบกรอบๆจากผักของมันเองอยู่แล้วก็อร่อย
เฮ้ยดีอ่ะ
ดีเนาะดีมาก
อืม
มันเบาแต่อิ่มนะ
อยู่ท้อง
แต่ว่าอยากให้เปลี่ยนเป็นข้าวญี่ปุ่นมันจะได้
ดี
มันจะ
feeling ที่มัน
ถ้ามันจะได้
มีความ
อร่อยกว่านี้
feeling เนาะ
หนึบ
อืม
ใช่
เอออันนี้เราไม่ได้เตรียมไว้
ข้าวไทยมันก็ก็ได้อะแต่ถ้าดีมันข้าวญี่ปุ่นมันจะเข้ากว่า
มันก็ได้มันไม่ใช่
มันได้แต่มันก็ไม่ใช่
อืม
เอออ่ะต่างกันด้วยแล้วกันถ้าใครแบบว่าอยากจะทำอะไร healthy บ้าง fresh สดชื่นง่ายๆด้วยไปไปละขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
มื้อนี้ราคาประมาณหลักสิบ
ร้อย
ไม่ถึง
สิบจะบ้าเหรอไหนแซลมอนไหนจะอะไร
เออจริงๆเราเปลี่ยนแซลมอนเป็นไก่อย่างเงี้ยไก่เทริยากิ
อกไก่ก็ได้เนาะเออ
อ่าก็จะถูกลงมาหน่อยแต่ถ้าตัดอะโวคาโดออกไปก็น่าจะเป็นหลักสิบได้
ไม่เคยเดิน หรือแบบมีเห็นคนเอากุ้งอะไรอย่างงี้ก็ได้
อืม อืมใส่เห็ด
อืม
เห็ดเมื่อก่อนเราก็ใส่เห็ด
เห็ดเข็มทอง
อืมอืมอืม
เห็ดเลยก็ได้
เห็ดจิมาจิ
เห็ดปีอะไรเงี้ย
ใช่
อะไรนะ
ก็ใส่เป็ดนี่คือจะดี
มีส่วนเป็นด้วยเหรอ
ได้แค่คำเดียว
เนาะ
จ้า